เฮ้ยบางคนน่ะเป็นปัญหาเพราะว่าอู้งานมากเกิน ส่วนบางคนเป็นปัญหาเพราะว่าหาเรื่องใส่ตัวมากไป
แบตวิทยุมันเหมือนจะ แปลกๆนะครับ
เฮ้ยแต่จองกุยองก็บอกแล้วว่าให้เช็คอุปกรณ์หน่อย
ไว้กลับไปแล้วผมทำเอง
ช่างเหอะเอานี่ไปก็พอ
คืออะไรครับเนี่ย
วันนี้เป็นวันที่มีผีโผล่มาทางเหนือไง เฮ้ยถูกเตือนไว้ว่าห้ามเข้าใกล้แท้ๆเฮ้ย
รุ่นพี่ไม่ได้เกลียดผมสินะครับ ดูจากที่เตรียมให้ด้วย
ดูเหมือนว่านายน่ะจะปีนเกลียวเก่งมากนะ
เพราะเป็นเรนเจอร์ครับเลยต้องปีนเก่ง <laughs> คือไปเถอะ
นี่ ไม่ใช่ทางนั้น